สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แม่แป้งหอมจะพาเพื่อนๆเข้ามาดู ต้นยางนา ที่คุณยาย แม่แป้งหอมปลูกไว้นะคะ ประมาณ 6-7 ต้นไม่ถึง10ต้นหรอก จะพาเข้ามาดู เพราะว่าได้ยินว่าสวนอื่นที่เขาปลูกไว้แล้ว ได้กินเห็ดกันหมดทุกเจ้าแล้ว ก็เลยจะมาสำรวจสวนของตัวเองว่าจะมีเห็ดเหมือนเจ้าอื่นไหม นี่จ้ะ เจ้าอื่นเขาบอกว่าที่ได้กินเห็ดก็เพราะอะไร เพราะว่าเขาใส่ เชื้อเห็ดตั้งแต่ เขาลงเบี้ยเขาปลูกนะคะ แต่ว่าของเรา ก็เคยมาดูอยู่ แต่ว่า เห็นมันออกเห็ดครั้งละดอกสองดอกเราก็ไม่เก็บ เราก็ปล่อยไว้ เพราะว่าเก็บแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร แค่ดอกสองดอกก็ปล่อยไว้ให้เห็ดเน่าแล้วก็เป็นเชื้อต่อไป แต่วันนี้เราก็เลย มาเลาะดูอีกรอบ เราก็เลยมาพบ นี่ค่ะ เป็นเห็ดปวก เห็ดปวก แต่ว่าเรา นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นเห็ดปวก แต่ว่าเราจะเก็บ หรือว่าเรา จะเอาไว้ เราจะเก็บหรือว่าเราจะเอาไว้ให้เขา เป็นเชื้อเห็ดต่อ หรือยังไง แต่ว่า เห็ดเราก็ชอบนะ เราก็ไม่ได้กินนานแล้วด้วยเห็ดนะ หรือว่าเราจะเก็บไปแกงกิน หรือยังไง ตัดสินใจไม่ถูก ไหนก็ต้องดูก่อน ว่ามันจะมีเยอะไหม เห็ดที่เราจะได้เราจะได้เยอะไหม เพื่อนๆให้ดูสิ มันก็มี แต่ถ้าเราหาดีๆ ก็จะคงจะได้อยู่หรอก นี่จ้ะ เป็นเห็ดปวก ถ้าเราทำไม่ดีเก็บดีก็จะได้เยอะอยู่ ตรงนี้ก็มีค่ะนี่เห็ดปวก นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่คือเห็ดปวก นี่จ้ะเห็ดปวก เขาก็เยอะอยู่นะ นี่จ้ะ อีกกอหนึ่ง นี่ เยอะอยู่ เยอะอยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเก็บไปมันก็คงไม่ได้แกงหรอกค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราคงจะปล่อยเขาไว้ ปล่อยให้เขาไว้เป็นเชื้อเห็ดต่อไป ปีนี้เรายังไม่กินหรอก แล้วเราค่อยกินปีต่อไปดีกว่าเนาะ น่าจะเอาเขาไว้นั่นแหละ เคยถามผู้เชี่ยวชาญเขานะคะ เขาก็บอกว่าเราต้องลงเชื้อเห็ดตั้งแต่เขายังเล็กๆอยู่ ถ้าเขาโตขนาดนี้แล้วมันเปอร์เซ็นต์ออกเห็ดมันจะไม่เยอะ แต่ถ้าเราจะให้ออกเห็ดเราก็ต้องมาขุดหลุม แล้วก็เอาเชื้อเห็ดใส่ตรงรากเขานะคะ ตรงโคนต้นตรงรากเขาโดยตรงเลย ก็ยังพอมีความหวังอยู่ แต่ที่เขาออกเยอะๆคือเขาใส่ตั้งแต่ ต้นเบี้ยต้นยางนาน่ะยังเล็กๆอยู่ แต่เพื่อนๆ คลิปนี้แม่แป้งหอมก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกัน ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ